แอนเจลีนา โจลีฟ้องหย่าจากสามีแบรด พิตต์ แอนเจลีนา โจลีได้ฟ้องหย่าจากสามีแบรด พิตต์ยุติชีวิตคู่รักทรงพลังของฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุด แน่นอนว่าประชาชนชาวเน็ตรับไม่ได้จริงๆ มีข่าวหลุดออกมาว่าแอนเจลีนาน่ะบอกว่าไม่มีทางกลับมาอยู่ด้วยกันได้อีกแน่นอน เพราะว่าเธอน่ะยุ่งอยู่กับการช่วยเหลือโลก ในขณะที่แบรดยุ่งอยู่กับการเมาเหล้าเคล้านารีไหนจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ยังมีข่าวลือออกมาว่า เขาได้ไปมีเพศสัมพันธ์กับแมเรียน คอติลาร์นักแสดงสาวสวยชาวฝรั่งเศส การที่แบรนเจลีนามาถึงจุดจบเนี่ย มันทำร้ายจิตใจประชาชน แล้วก็ทำลายจิตใจของโลกใบนี้ด้วย จนถึงกับต้องปล่อยแผ่นดินไหวออกมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่พอใจจริงๆ แต่ว่านะคนที่หัวใจแตกสลายมากที่สุด ก็คงจะเป็นเด็กๆทั้งหกคนที่เป็นลูกๆของแองเจลีนาและก็แบรด พิตต์นะสิ คุณล่ะคะคิดอย่างไรกับการแยกทางครั้งนี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ